โอเคครับผมเคสนี้ก็เข้ามาถึงจุดที่เราจะเรียนนะครับ ทฤษฎีเริ่มต้นก็จะมีอ้าวคลัตช์สุดแม่เหยียบลงไป ยกคลัตช์ คันเร่ง เวลาเร่งก็จะเป็นวัดรอบด้านหน้านะครับ ไม่เกินเลขสองนะครับ ทดสอบเท้าหนักเท้าเบาก็อยู่ประมาณนี้ ถอน เหยียบคลัตช์สุด เหยียบเบรก ขั้นตอนนี้คือการหยุดรถนะครับ เข้าใจนะแม่เนาะ
จ้ะ
อ่า ไม่ควรที่จะกดเบรกแรงเกินไปนะครับ เวลาขับจริงนะ ปล่อยเบรก ยกคลัตช์ ขั้นตอนนี้คือรถวิ่งนะครับ จำไว้นะ
ค่ะ
ขั้นตอนนี้คือรถวิ่ง
ค่ะ
วิ่งช้าวิ่งเร็ว ออกตัวช้าออกตัวเร็ว เบื้องต้นจะอยู่ที่การยกคลัตช์ เข้าใจนะแม่นะ
จ้ะ
เอาเหยียบคลัตช์สุด เหยียบเบรก อันนี้คือขั้นตอนยังแม่ ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนยัง ตามความเข้าใจ
หยุดรถ
เออ เฮ้ยแม่เราตื่นเต้น เอาปล่อยเบรก
ค่ะ
ยกคลัตช์ ค่อยๆ อันนี้คือหยังแม่
คือรถออกตัว
ออกตัว เออออกตัวจำไว้เด้อ
จ้ะ
นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมถึงต้องบันทึกไว้ เพราะมันยังเขินๆในอายกัน แล้วจะได้เข้าใจว่า อ๋อ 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 สิไป โอเคครับแม่ เหยียบคันเร่ง ทีนี้พอยกคลัตช์เสร็จก็เหยียบคันเร่ง เวลาเร่งนี่ อันนี้หมายถึงแรงไป ไม่จำเป็นต้องเร่งแรงขนาดนี้
จ้ะ จ้ะ
อ่า อาจจะตื่นเต้น อ่า อย่าเฝ้าเร่งแห้งเกินไป ค่อยๆ เออ ไม่ไม่นี่ อย่าให้มันเกินหนึ่งเครื่องแม่ อย่าให้มันเนินเออ
อ๋อ
คันมันเกินหนึ่งเครื่องนี่
จ้ะๆ
วัดรอบมันจะแห้งเกิน เสียงฟังเสียงเครื่องมันจะแห้ง คัน
ปิดประตูแล้วบ่ได้ยินเลย
แม่นปิดประตูเราจะเป็นอีกแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วฝึก ฝึกจากการเท้าเบาไว้ เราสิบ่ได้กดดันหรือว่าสิตื่นเต้นเกินไป ยิ่งเวลารถออกตัวบางคนเบรกอยู่ไสเบรกอยู่ไสอีกบัดนี้ มันสิยากตรงนี้แหละ อ่ะถอนคันเร่ง เหยียบคลัตช์แล้วก็เหยียบเบรกครับให้หยุดรถ อันนี้คือขั้นตอนเด้อ
จ้ะ
พอซ้อมปุ๊บเอาจริงมันสิเป็นอีกแบบนึงเด้บัดนี้ เดี๋ยวเราค่อยๆมาเรียบเรียงกัน เอายกขาขึ้นทั้งเบิดแม่ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวมันสิเมื่อย อ่า ทีนี้เดี๋ยวผมจะเว้าถึงเรื่องนี่เด้อ เรื่องพวกไฟ
ค่ะ
พวกไฟลงไฟเลี้ยว พวกอุปกรณ์ฉีดน้ำมีหยังจั่งซี้ หมุนพวงมาลัยรถเฮาหมุนจั่งใด เอาลองบีบแตรเบิ่งแม่ บีบแตรโชว์เบิ่งเด้ มันเป็นใดมันดังบ่
แต่อยู่ไสล่ะ
แตรอยู่กลางนี่ล่ะ <laughs> เออ
อ้าว
อ่า เอา อ่า อันนี้ล่ะอันใดอัน
อ๋อมันต้องกดลงแรงอยู่
เออ อันใดที่เฮาบ่เคยเฮ็ดน่ะ แม่ แม่ต้องซ้อมไว้ เข้าใจบ่
อืม
ว่ามันกดลงส่ำใด
จ้ะ
อันนี้เพราะว่ามันเป็นหลักการพื้นฐานแบบง่ายๆเด้
อืม
เออ แต่ว่าคันเฮาบ่ฝึก อ่า โอเคพอ
ค่ะ
มันสิมีการใช้อยู่หลายอย่างอยู่ เดี๋ยวเราค่อยๆเรียบเรียงเอา โอเคครับ เมื่อกี้ผมลองให้แม่ซ้อมเรื่องการบีบแตรแล้วนะครับ ก็มาเอาเรื่องไฟนะครับ ทีนี้เรื่องไฟ เรื่องไฟก็คือเคาะขึ้นเลี้ยวซ้าย เคาะลงเลี้ยวขวานะแม่นะ เอาแม่ซ้อม
จ้ะ
ซ้อมเบิ่ง มัน มันมีลูกศรขึ้นบ่
ขึ้นค่ะ
โอเคครับ จำครับ กดลงมาเป็น เป็นปิดครับ
Wow.
โอเคเคาะขึ้นอีกทีนึงเพื่อความชิน ให้มันล็อกมาเออให้มันล็อก ชินไปแม่ เอาลงกลางมานี่ เคาะลงอีกทีนึง อันนี้เลี้ยวยัง
เลี้ยวขวา
อ่า ดูตามลูกศรนะครับ
ค่ะ
ปิดไฟ เปิดไฟซ้าย แบบมั่นใจเลยได้แม่เฮ็ดแบบมั่นใจเออบ่ต้องเขินอ่า
จ้า
เอาลงไหม โอเค เลี้ยวขวา ปิด ปกติแล้วตามปกติการใส่ไฟ เวลาเขาเปิดปุ๊บเนี่ยมันหมายถึงเจตนาใช่ไหม เจตนาที่เราจะบอกเขาว่าเราจะเลี้ยวนะ เออ ทีนี้แม่เปิดไฟปุ๊บแม่เบิ่งกระจกได้ป่ะนี่มันสิเห็นข้างรถเด้คันแม่บ่เบิ่งแม่ก็สินั่นแหละเดี๋ยวกับพวกมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวกับพวกหยังก็ว่าไปพวกเหล็กหรือว่าหยังก็ว่าไป
พบกับบ้านรุ่นใหม่ บ้านเดี่ยว และบ้านแฝด แบบล่าสุดจาก ดี แอนด์ ที โครงการบ้านโกลเด้นแลนด์ สองสี่ห้า โดดเด่นอย่างมีเอกลักษณ์ สัมผัสการดีไซน์สมัยใหม่ ผสานรูปแบบบ้านที่ทันสมัย เข้ากับธรรมชาติที่รายล้อมโครงการ มอบความสุขสบายใกล้ชิดธรรมชาติ ให้กับผู้อาศัยอย่างลงตัว ทุกไลฟ์สไตล์ ทุกความต้องการ ให้ทุกพื้นที่ใช้ประโยชน์ได้จริงและคุ้มค่า บนทำเลที่ดีที่สุด ริมถนนโกสุม เชียงยืน ซึ่งเป็นถนนสายหลัก เดินทางสะดวกสบาย และสามารถเชื่อมต่อตัวเมืองได้อย่างง่ายดาย ตัวบ้านราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท พิเศษลดทันที สองแสน บาท สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอย เจ็ดสิบ ตารางเมตร ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ตารางเมตร ฟรีของแถมอีกมากมายจากบ้านเรา บ้านโกลเด้นแลนด์ มากกว่าคำว่าบ้าน
เออ เวลาเขาจะเลี้ยวคือกัน หรือเขาบ่เบิ่งหรือเขาจั่งใดก็ตาม เมื่อเราเปิดไฟข้างหลังก็สิสังเกตว่าเราสิเฮ็ดหยัง ทีนี้เรามาเบิ่งว่าพวงมาลัยเราเนี่ยมันหมุนได้จักรอบ เอาแม่ลองหมุน แม่จำเด้อนี่ อันนี้หมายถึงพวงมาลัยตรงเด้อ จำเด้อ หมุนไปหนึ่งรอบให้พวงมาลัยมาตรงที่เดิมนะครับ หมุนแบบมั่นใจเลยแม่ หมุนแบบมั่นใจ เออ สาวไปจนกว่ามันตรง เออ พอตรงปุ๊บนั่นน่ะ แม่จำได้วะ หนึ่งรอบทุกครั้ง ตัวนี้จะตั้งตรงนะแม่นะ
จ้า
เมื่อกี้หมุนยังเมื่อกี้ หมุนซ้ายอ่า
หมุนซ้าย
ที่นี่ต้องการที่จะให้รถตรงแม่นบ่เมื่อกี้แม่เลี้ยวซ้ายไปแล้ว แม่ก็หมุนขึ้น อ่า หมุนขึ้น
รอบหนึ่งเนาะครู
ครับแม่น
โอเค
เป็นไดระบบยังแน่เมื่อกี้ ระบบไฟปิดเอง
ค่ะ
จำไว้ เฮาไม่จำเป็นต้องมาตามเปิดปิดมันเด้อ ถ้าเฮาจะเลี้ยวอีหลีเด้อ
ค่ะ
มันจะปิดให้เฮาเอง ยกเว้นว่า
รอ
แม่นครับ ยกเว้นว่าการ อ่า เปลี่ยนเลนชั่วครู่หรือชั่วขณะหรืออะไรก็แล้วแต่ มัน มันนั่น มันสิมีสามวิบ่รุ่นนี้บ่มี
อืม
บ่มี เออ บ่มี อ๋อ มันมี ไม่มี รุ่นนี้ไม่มีสามวินะครับ ก็บ่เป็นหยัง ก็ค่อยๆเรียนรู้เอา แต่เมื่อกี้ถ้าเราตั้งใจเลี้ยว อ่ะ ทีนี้เลี้ยวขวาแม่ โอเค เจตนาเลี้ยวขวาดูกระจกครับ
จ้ะ
ดูกระจก ฝึก ฝึกก่อน อ่า หมุนพวงมาลัยมาที่นี่
หมุนมาขวาเนาะ
แม่นครับ หนึ่งรอบเหมือนเดิม
แม่จับพวงมาลัยถูกบ่
ถูกครับ ใช้ได้ ใช้ได้ โอเค อันนี้เกินละ
เกินแล้วเด้
นั่นพอ พอมาถามปุ๊บลืมปั๊บเลย
แม่ก็ว่ามันสิฝืดๆอยู่
<laughs> เออ เอาหมุนกลับ บัดนี้หมุนกลับ เฮ็ดไปก่อน เออ
จ้ะ
อันนี้ลืมอีกแล้ว
เลย
เออ นั่นแหละ คันถามเราเป็นไงบัดนี้
อืม
ค่อยๆเฮ็ดไปก่อน เดี๋ยวจังว่ากัน เดี๋ยวค่อยๆเรียบเรียง โอเค อันนี้ตรงครับ
จ้ะ
เดี๋ยวให้ดูล้อนะครับ คนขับเองก็จะไม่รู้ว่าตรงไม่ตรงนะ นี่คือเวลาเผลอ เผลอจะไม่รู้ว่าเมื่อเราหมุน
ตรงบ่ครู
ตรงครับ
อืม
วิธีเช็คเบื้องต้น อีซู ยี่ห้อมันก็สิตรง
อ๋อ ตรง
พวกตัวหนังสือหยังก็สิอยู่ข้างล่างหมด คันมันอยู่ข้างบนนี่ผิดเลย คันก้านหมู่นี่อยู่ข้างบนผิดเลย เอียงจักหน่อยก็บ่ถูก
อืม
จำไว้ได้ไหม
จ้ะ
อ่า คันที่ถือคือเว้า จำไว้
ค่ะ
มองทะลุได้ นี่คือหลักการ ถ้าไม่เอามันขึ้นมาปุ๊บ ตรงแล้ว ค่อยตรงแล้ว ค่อยตรงแล้ว ค่อยมั่นใจแล้ว จังได้กับบ่แม่น เอาใหม่ได้อบาดนี้
จ้ะ
โอเค อันนี้แบบเข้าใจง่ายๆนะครับ ทีนี้เมื่อเราอยากจะเปิดไฟนะครับ ค่ำมืดมานะ มันจะมีก้านอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราบิดไปหนึ่งครั้ง มันจะเป็นไฟหรี่นะครับ
ค่ะ
อีกหนึ่งครั้งก็จะเป็นไฟธรรมดานะครับ ก็คือเปิดไฟหน้ารถนั่นเอง
ค่ะ
ก็คือไฟต่ำนะครับ เอาบิดกลับแม่ หนึ่งครั้ง อีกหนึ่งครั้ง อันนี้เขาเรียกว่าปิดไฟนะครับ ปิดระบบไฟในรถทั้งหมด
จ้ะ
ทีนี้หกโมงแลง หกโมงครึ่ง อ่า เปิดไฟหรี่ครับ
ไฟหรี่
โอเค แค่แจ๊กเดียวพอ
ทีเดียว
เมื่อ เมื่อมันเริ่มมืด เริ่มค่ำ หรือคันอื่นเริ่มเปิด แม่ก็จังเปิด
อีกคันอีกหนึ่ง
ครับถูกต้อง โอเคครับ
ค่ะ
ปิดเลยได้อบัดนี้ ปิดทั้งหมด
ปิดแล้วเนาะปิดแล้ว
โอเค เข้าใจนะ
ค่ะ
จำบ่ได้ เบิ่งวิดีโอครับ
ค่ะ
อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นระบบปัดน้ำฝน ฉีดน้ำฝนเด้อ ถ้าฟังก่อน ถ้าดึงเข้าหาตัวเอง แม่บ่ต้องฟ้าวเด้อ ดึงเข้าหาก็คือนับเล่นๆในใจ
ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วค่อยปล่อยมือเด้อ เอาลองใส่เบิ่งบัดนี้
ค่ะ หนึ่ง
นั่นเอาอีกแล้ว <laughs> บอกว่าอย่าฟ้าว หนึ่งกับหนึ่งนี่บอกว่าหาเจ้าของนับหนึ่งแล้วปล่อยรถเออ
สี่
เอาหา เอาหา บ่ต้องกดเลย ดึงเข้าหาตัวเอง เออ บ่ต้องฟ้าว พอใจเราแม่ปล่อยมือ
ขี้ฝุ่น
โอเคไป เข้าใจไป
ค่ะ
อันนี้จำเป็นต้องฉีดน้ำก่อนนะครับ อย่าเฮ็ดแบบเมื่อกี้ วิเดียวบ่เอา เออวิเดียวนี่แม่สิได้ฝุ่นขึ้นมาเต็มๆเลยเด้อ
อ๋อ จ้ะ
แต่คันห้าวิขึ้นไปแม่จะได้น้ำมา เพื่อให้มันได้ อ่า ละมุนแบบว่าจั่งใด บ่มีฝุ่นน้อยไง เออ มันมีซอยล่อลื่นเวลาที่มันมีน้ำ บ่เป็นหยัง อย่าฟ้าว <laughs> อย่าฟ้าว โอ้ย อย่าฟ้าว ใจเย็นๆ เดี๋ยวได้เซ็ตแพ้ล่ะ บัดนี้เมื่อกี้เราฉีดน้ำ เป็นระบบฉีดน้ำที่ไม่ได้เปิดที่ปัดน้ำฝนเด้ มันเป็นระบบอัตโนมัติ
ค่ะ
ทีนี้ที่เปิดที่ปัดน้ำฝนนี่ เปิดจังไดเวลาฝนตกแม่เคาะลงคือไฟเลี้ยวเลย แต่ว่าอย่าเคาะแห้ง เคาะเบาๆ เอาลองมึง นั่น ว่าบ่เคาะแห้งก็สองพุ่นเด้
สองเลยเด้
อ่านั่นแหละ
เอาขึ้นบ่ครูเอาขึ้นบ่
เอาขึ้นครับ เอาขึ้น เอาขึ้น
เอาขึ้นแก๊กหนึ่ง
เอาขึ้นแก๊กนึง โอเค มันสิแตกต่างจังไดเห็นบ่
อ๋อ ถ้าฝนตกแรงเราจั่งแรงเหรอ
แม่นแตกต่างไป เห็นบ่ความแตกต่างไป
แม่น
มันสิขึ้นบ่ถ้าเบิ่ง ถ้าขึ้นแสดงว่า นั่น เห็นบ่ อันนี้แม่ขามไปหนึ่งแม่นบ่ แม่ขามไปหนึ่งก็คือแม่ไปหาสอง เอาเคาะลงสองบัดนี้ สิข้ามอีกบ่ <laughs> บ่กล้าเด้บัดนี้รอบนี้ เออ มันต้องแงกเนาะมันต้องมีเสียงนำอ้าวได้แล้วอีกอีกแล้วอีกแก๊กนึง
เอ ลงไปอีก
อ่า
อ๋ออันนี้เร็ว
แตกต่างบ่แตกต่างบ่เอาบัดนี้จำเด้อบัดนี้
ทางมันเร็ว เอากลับขึ้นตรง
ผมบ่อั่นมาทวนให้ได้แม่ไปเบิ่งวิดีโอเด้อ
จ้า
เอากลับคืนบัดนี้เพราะมันสิเฮาต้องไปสอนอย่างอื่นอีกหลายอย่างหลายแนวเอาหมดเลยขึ้นหมดเลยครับ เจตนาหมดคือปิดครับ
ปิดไป
เอาอีกคันบ่มั่นใจขึ้นไปเลยอ่า
อ๋อ
เอาเอาจำเด้อบัดนี้เด้อจำได้วางใด
จ้า อืม
ต้องสุด คันสุดแล้วลางคันนี่บ่มั่นใจปั๊บมันขึ้นเด้
ตี
บ่เป็นหยังเดี๋ยวมันก็ปิดเองว่าตาถือแล้วจำไว้ว่าตามันสุดบึกมันก็จบโอเคนะแม่นะ
จ้า
ผ่านขั้นตอน พวงมาลัย อันนี้ การปรับกระจกซ้ายขวาเด้อกระจกมองข้าง แอล อาร์ ได้แม่เด้อ
จ้า
วิธีการถ้ามันจะใช้งานต้องกดลงไปเด้อแม่เด้อกดปั๊บ ยังไม่ได้ใช้เด้อแค่เจตนาว่าข่อยใส่ฝั่งซ้ายนี่
อืม
L คือซ้าย R คือขวา
จ้า
คันจำบ่ได้ว่าเป็นหยังมันสิมันเป็นล็อกของมันอยู่จังซี่ล่ะแม่
จ้า
ตอนนี้มันยังบ่เห็นผลดอกเอาแม่ลองกดเบิ่ง